มีสัมมนาหนึ่งครับที่น่าสนใจนะครับที่อื่นยังไม่ค่อยมีนะครับอยากให้คุณแอ๋วช่วยแนะนำให้ฟังหน่อยครับ
สัมมนาบอร์ดเกมการเงินใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ได้เลยค่ะ
เวลาพูดถึงเรียนรู้เรื่องการเงินนะครับผมใน YouTube เยอะแยะในสัมมนาก็มีเยอะแยะครับและอันนี้นะครับมันต่างจากอันอื่นยังไงครับ
ต่างสิคะ เราลงมือเล่นเองเลยค่ะ
อ๋อ
เราเป็นเหมือนผู้เล่นค่ะ
ครับ
พี่ต้าเคยเล่นไพ่ไหม
เคยครับผมมหาลัยเล่นประจำเลยนะครับผม
อ่า เหมือนกันเลย
เหรอนะครับอ่า
มีมีไพ่ให้เปิดมากมายเลยค่ะ
ครับผมเช่นตามเหตุการณ์ต่างๆใช่ไหมอะไรครับผม
แล้ว ใช่ เช่นหุ้นตก
หุ้นตกนะอ่ะทำยังไง
บ้านไฟไหม้
ผมบ้านไฟไหม้นะผมไม่ได้อยากได้ทั้งอันเลยนะ
ไม่ค่ะ โรคระบาดก็มีค่ะ
อ๋อมีอีกแล้ว
ตกงานก็เจอค่ะ
อ๋อชีวิตไม่มีราบรื่นเลยใช่ไหม
ไม่มีค่ะชีวิตเราไม่มีราบรื่น
อ๋อ อ๋อโอเคเราต้องไปลองดูกันนะครับผมนะก็คือเป็นในแนวเรื่องของการปฏิบัตินั่นเองนะครับมาถึงตรงนี้บางคนอาจจะบอกว่าเอาแล้วอย่างนี้เราก็เอาไพ่มาเลยเหมือนเราเล่นเอาสำรับไพ่มาเลยนะครับผมแล้วก็มาเล่นกันเองตรงนี้เลยนะมันได้ไหม
พี่ต้าเล่นเกมอ่ะ พี่ต้าเล่นคนเดียวสนุกไหม
ก็สองคนนี่ไง
สองคนจะสนุกไหม
ไม่ได้ชวนไปคนก็ได้สามคนก็ได้
มันจะสนุกจริงเหรอสามคน
อ่ะแล้วมันไปแล้วมันต่างกันยังไงครับผม
ถ้า อ่า ถ้าเราไปเราเห็นเพื่อนเราเห็นตัวอย่างมากมาย เราเห็นแบบปัญหาแต่ละคนใครมีปัญหาอะไรยังไงบ้าง
ครับ ครับอืม
พี่ต้าว่าดีกว่าไหมล่ะ ถ้าเราไปแล้วเรามีเพื่อน
ครับ
แล้วเราได้เห็นปัญหาของเพื่อน เราได้ทับถมเพื่อนอีกต่างหาก
อ๋อ อ๋อครับผมคือเราไม่รู้จักกันนะถ้ารู้จักกันเราจะรู้พฤติกรรมเขาด้วย
ใช่
ถูกไหมอ๋ออย่างนี้นี่เองที่ว่าอ๋อไปเราไอ้นี่กันเองเราไปเราไปเนี่ยจะดีกว่าที่เราเล่นกันเองนั่นเองครับป้ายยามาขนาดนี้แล้วครับผมสนใจทำไงครับคุณแอ๋ว
เดือนละครั้งค่ะพี่ต้า
อ๋อเดือนละครั้งเองเหรอ
ปีหนึ่งมีแค่สิบสองครั้งเอง
โอ้โห แค่นั้นเองครับ
ใช่ค่ะ แล้วเราใช้เวลาไม่นานด้วยค่ะ
ครับครึ่งวันเช้าเท่านั้น
ถูกต้อง
โอเคครับจบครับสรุปครับผม
บอร์ดเกมการเงินทำให้เรารู้เรื่องเงิน ลองเล่น ชีวิตเปลี่ยน
นะครับแค่ครึ่งวันเท่านั้นนะครับผมได้เห็นภาพจากการปฏิบัติจริงนะครับผมแล้วเจอกันในงานนะ
ไหนๆก็ไปแล้ว ให้เราคุ้มกับค่าน้ำมันที่เราเสียไปพี่ต้าช่วงบ่ายมีอะไรอีกไหมคะ
มีครับผมนะครับผมก็มีเปิดใจอาชีพนะครับผมนักวางแผนการเงินนะครับผมการมีรายได้จากการช่วยคนเก็บเงินสำเร็จนะครับอธิบายแบบเปิดใจในช่วงบ่ายนะครับผมอีกครึ่งวันนั่นเองครับคลิปนี้ขอเพียงเท่านี้นะครับขอให้คนที่ดูคลิปนี้นะครับผมเก็บเงินสำเร็จแล้วก็อย่าลืมช่วยเหลือเก็บเงินสำเร็จนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ